มื้อนี้สบายดีตอนเช้าเนาะสบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาสิเข้าป่ากับพ่อบ้านดองพ่อบ้านดองจะน้อยพ่อบ้านดองจะมาโซนเฮาสิเข้าป่ากับพ่อบ้านดอง ตอนนี้เฮาไปหาคุดขี้เดินท่าพ่อบ้านดองก่อนจะน้อยพ่อบ้านดองมาฮอดสิเข้าป่าเลยประมาณแปดเก้าโมงนี่แหละ ตอนนี้ทีมงานเฮาสี่คนคือเก้าสี่ทั้งพ่อบ้านดองเนาะตอนนี้เฮาขุดขี้กระเดินก่อน หาเหยื่อเบ็ดไปใส่เบ็ด ได้หลายแล้วบ่
เออได้นะ
กลุ่มประมาณสองคืนนะสามคืน
สองคืนสามคืนไปได้หมดเลย
อืม
หน้ากันแล้วล่ะ
แล้วหน้าแล้วบ่ ไปชำเลิกก็ได้แล้ววันนี้เนาะ
จำต้นแล้วแล้วบ่
ยัง
เนี่ย แล้วได้ก็ได้
ปีหน้าท่านเลย
ทีมงานเฮาสี่คนไปวันนี้ก็สี่คนคือเก่า
โอ้พาไปเยอะดอกถึงต้น
ตอนนี้ทีมงานเฮาได้มาฮอดแล้วเฮาได้ เดินทางออกบัดนี้เพราะวันดอกเป็นก็มาฮอดแล้วเนาะ
อ่า
ได้
เอกลักษณ์ในตัวคือใส่หมวก
ตอนนี้เฮาก็กำลังสิเดินทางเนาะทีมงานเฮามาครบเบิดละ
เอาเขียวมา ไปนาไปเรื่อย เล็ก
บัดนี้เฮามาฮอดบ่อนพักแล้วเนาะมาบ้านโงนนี่เฮาสิมาพักอยู่ดง อ่ะดงต้นไม้ มีต้นใหญ่ๆ เฮามาโงนนี้ก็มีเบ็ดแล้วก็มีหม้องคือเก่า ตอนนี้ดังไฟพิงก่อนฝนตกห่ำมำทาง ตอนนี้เฮาก็ได้ไปหาเลาะใส่กับก่อนเนาะทีมงานเฮานึ่งข้าวหาบ่อนอยู่บ่อนนอน หา หาหน่อไม้มาต้มท่าเฮาสิไปหาเลาะใส่กับขำมาจะน้อยเฮาสิเลาะใส่เบ็ด แผลบ่ พาล้มได้
โอ้
สิพาล้มบ่
เจ้าวันห้าสิบกิโลแม่แล้วนะ
เคยแบะชอบปูนบ่ ตอนนี้กับทีมงานเฮาสองคน ให้หนึ่งเขาประวันดองเพิ่นกับ พ่อเฒ่าเพิ่น หนึ่งเขาท่าตอนนี้เฮาสิไปหาเลาะใส่กับ กลับหนู เอามาก่อใส่ นี่การใส่กะเสียบมาก่อใส่นี่เนาะ แล้วก็กลางแล้วก็แปะใส่ ไปใส่คอนนะ เฮาก็ได้ซื้อ ซื้อมัน เฮาผูใส่กลับมันเนาะเฮาก็มัดไว้ มันถึกยันมันบ่ตายละยันมันพาไปนะ เข้าป่างูนนี่ลำบากหลายฝนตก ตอนนี้ฝนตกอยู่ฝนตกลิ้นนะ เฮาใส่กับใส่เบ็ดกับเพอๆน้ำสิโทมไปจักบุแรง นะทุกคน มานี่ก็เหาะกินนะก็เหาะกินได้นี่นี่ ก็เหาะกินในมันเนาะ มากระเบา เขาใส่กับมันใส่ตามคอร์ดไม้ กระแตกระไดมันสีแลนมาตามไม้นะ ตอนนี้เราก็ได้ซื้อกลับแล้วแล้วเนาะมื้ออื่นเช้าเราสิมายาม
ไปที่ห้องไทย
ตอนนี้เรามาจะใส่กลับแล้วก็บ่มีหยังกินแรงนะเราก็สิไปหาไล่ปลาใส่หม้อง อืมปลาใหญ่เติบเนาะ ปลากระมนไข่เพิ่นนะไข่กระถางบ่
เจ้า
เด้ แม่นบ่
ใคร
นี่แม่นบ่ไข่กระถางนะ
โอ้ใครก็ตามมาเยอะ
โอ้ปลากระมนเนาะตัวใหญ่
อืม โม่น้อยคือคือเยอะ เลยยันว่า
เออหวานดอกไหลแบบนั้นได้ก่อนตีโป๊ะโป๊ะด้วยเห็นบ่
นี่โกนนี่ไปเลย
นี่ปลาเอามาตัวนี้ปลา
อ๋อตัวนั้นที่
เลิกเลย
หลาย
มันไปซื้อม่องใช่ไหม ปลา ปลาซีมาแล้วตัวนี้
น้ำมันอยู่ไหนที่ไหน น้ำมันนี่ก็เงี้ยครับ หาไล่ปูไล่ปลา
เลิกนะครับมันนะพวก ปลาไม่ไหม
นี่นี่นี่ถือเลยนี่นี่เห็นป่ะ ถือตัวนึงเลย
ไม่เป็น
กว่าบ่
นั่นละ
นี่
อ๋อ
นี่ ปลาซิว เข้าป่าของกิน ลายนะของกินนะ เอาหม้อปุ่มลงน้ำแล้วก็ได้กินแล้ว บอก
อืม
ยังน้อยเดี๋ยวนะสี่ห้าโตได้ไหน
เออนี่นะ
เอออะไร
เออ
ดูพื้นดู อ่ะถือแล้วพวกอะตัวนี้ตัวใหญ่นี่ตัวนี้
ปลาซิว เออตายแล้ว
นี่นี่นี่
นี่ตัวนี้นี่แค่นี้ นี่บ่
ปาดเลยนี่
เนี่ย
ปลาสูดได้ไหนปลาสูด
เออไม่ใช่
สูดน้อย ปลาสูดน้อยปลาสูดน้อย เนี่ย พอไล่มองแล้วทีนี้เราก็ไปหาหน่อไม้เนาะเมนูเฮามันนี่สิปิ้งปลากับ ต้มหน่อไม้ จำแจ่วมะนาว เฮามากับคำเลยหากินหยังก็บ่ทันไปหาไร เปาะมอง ไล่ปลาใส่มอง ตอนนี้เราก็ไปหาหน่อไม้ไล่ก่อน
อืม
โอ้เป็นน้ำตกตาดจะมีกระถางแถวนี้เนาะ
อืม
กระถางยังมีเลยแถวนี้เลย
การก็คือเห็นแล้ว
กระถางยังมีแถวนี้นะ
ฮะ
กระถางวะ
ทางนี่ล่ะ
คือแล้วของคือแล้ว เคยมาซื้อบ้านเคยเคยเคยมาซื้อหม้อง ก็ไม่เอาหม้องมาย่างอีนั่นได้อีสานก็เลยเอาพ่อแล้วไปซื้อมาแล้ว แล้วเอาไปกินก็พอแล้ว
เรื่องว่า หวาย
ฮะ พี่เลอ
หวาน หลายว่ะ
วายผาก็ไปถือมา หน่อไม้ไหลนะ หน่อไม้ไหลดอกนี่เชียวเงี้ยวป่า
โอ้ กินเที่ยวเลยเนาะ
อืม เหี่ยวหมดเลย
ไปได้อยู่บ้านนะ
ได้อยู่ นะทุกคนหน่อไม้นะ ดูงามๆทั้งหมด
เป็นเหี้ยวหมดแล้ว
เหี่ยวไม่เชื่อแต่พี่นานี่ ดูเต๋ๆต่ำๆทั้งหมด
เอาเรื่องเดียว
เรื่องเดียวเลย
หนึ่งทางพุ
ไม่ทาง มันมีพิษ
หนึ่งทาง
เดี๋ยวลมมือ
อะไรเยอะ เป็นตนา เอาบนนี้ก็พอแล้ว
โอ้โห
นี่
ใหญ่เนาะ
อืม
เอาบนนี้ก็พอเลย
เอาวันนี้พอเลยบ่
เออสำต้มกินแรงได้
นี่ เราขึ้นเที่ยวหมดแล้ว
ขึ้นที่มาเลย เอากี่แรงพ่อนะ การเอาอะไรนะ
นี่
จะอ่อนมานะทุกคนเอาไม้นะพูดนะ กอนี่แห่งหลายพูดนะ
โอ้สุดยอด
โอ้
มันขึ้นเที่ยวมันไปนะ
เออ <laughs> สมาเฮ็ดละงกตัวได้รถ
เอาเลิกซ้ำหาเฮ็ดนะ เอาแต่ตัวเดียวมันสูงๆแล้วเอาเหนียวมาเลยเอาแต่ต่ำๆมันแบบอ่อนนะ
อืม ต้มไม่แซ่บ
เหมือนก็หาเฮ็ดละโงก ไอ้แล้วก็เอาตัวมันมันจุ่มๆแล้วก็เป็นไข่ต้นที่มันจะเข้าให้เหนียวนะคือกัน
เอาเอาตัวต่ำๆเอา
ตับ
เอาหน่อไม้ได้เขาก็ย่างคืนทางเก่าเลาะดง ผู้ใดก็บ่ได้ใส่เกิบเนาะ ย่างเลาะคืนทางเก่าเลย
สภาพ สภาพพูดมันจะพูดป่า
น้ำมีท่านได้ไหลเพราะว่าน้ำมันเริ่ม มันเริ่มดำขึ้นมาขุดมันขึ้นสูง
น้ำพอดีเชื่อมอง เนาะทุกคนเลยเห็ดปวกก็มี เห็ดปวก นะจุ่มนะก็ได้ โอ้เห็ดปวกกำลังออกนะทุกคน เข้ามาป่านี่มีเห็ดปวกนะ เห็ดตาปวก เอาสิเอาก่อน ปลาเขาได้หลายเติบเนาะนะ โอ้ยพอกินอยู่แล้วบ่นี่
เออป่านี่นะ
เห็ดปวกเขาก็เอามักยานี่
เยอะ
นี่เลยเห็ดปวก
โอ้
เออ ตอนนี้เขากำลังต้มหน่อไม้เนาะ นี่ ต้มหน่อไม้กินกับแจ่วมะนาวปิ้งปลานำเมนูเฮามื้อนี้ สุดยอดเลยอยู่ป่า
ซาลงมาเนี่ยรถ
ตับแจ่วบ่
จำเลย
มีห่อตำมีห่อตำ
ปิ้งปลาเฮาก็สุกละยังคือปิ้งเห็ดบัดนี้เนาะ
ปิ้งเห็ด
ชุกกด
ยังแต่ปิ้งเห็ดบัดนี้
ปิ้งเห็ดชุกปุ๊บเลยตำเจียวพร้อมกันเลย
หน่อไม้เฮาก็สุกเลยไปจักหน่อไม้เฮาก็
ทำไมบอก
เออสุกแล้วบ่
โย่เริ่มไหม เติมละ
เดี๋ยวลืมนะว่าสุกแล้วนะ ต้มหน่อไม้ก็สุกแล้วเนาะปิ้งปลาเฮาก็สุกหมดแล้วละติ
นี่เรียบร้อย
เออปิ้งปลาก็สุกหมดละ
ว่าช่วงละเอาน้อยๆก็ได้
เต็มกินข้าวแรงได้บัดนี้
บองมันเอา
ปลายปีนั้นจุ่มห้างจ้ะ ง้างไปนะเถอะ
ไม่ว่า
สิบสองโมงหรือบ่ายโมงเนี่ยหอด
อืม
อ๋อต้อง ตัวปลาข้าวชานแน่ผ้ามอน
โง่เด้มัน โอ้ขายดีป่ะ
อืมคือมันหัน
ครับ บะน้อยครับมัน
ตอนนี้กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็เข้ากับ ได้ขอพักผ่อนก่อนคลิปนี้จบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบใจผู้ติดตามนะครับชม